สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเรื่องเล่าสาธิตครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับกัปตันชัชวาลแท่นทองนะครับ นักบินของสกายรีพอร์ตและเรื่องเล่าฟ้าเวหากลับถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้นะครับ โดยที่กัปตันพร้อมกับครอบครัวนะครับเดินทางจากเมียนมาถึงประเทศไทย
ค่ะ
โดยทีมแพทย์โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนำตัวเข้าห้องปลอดเชื้อทันทีนะครับ
คาดการณ์ในเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะต้องดูอาการอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะคะก่อนที่จะไปพักฟื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลสมิติเวชนำตัวกัปตันชัชวาลแท่นทองค่ะเข้าห้องปลอดเชื้อทันทีนะคะหลังจากที่กัปตันและครอบครัวเดินทางมาถึงประเทศไทยด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำพร้อมกับการติดตั้งอุปกรณ์ดูแลผู้ป่วยมาด้วยนะคะเพราะว่าอาการของกัปตันนั้นก็ยังหนักหนาสาหัสทีเดียว โดยบริษัท Advanced Aviation จำกัดก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาหกโมงครึ่งเนี่ยนะคะมาถึงประเทศไทยตอนสองทุ่มครึ่งโดยมิสเตอร์โอลิเวอร์แคททินค่ะซึ่งเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลสมิติเวชที่ย่างกุ้งนะคะก็เดินทางมาด้วยพร้อมพยาบาลก็มาดูแลอย่างใกล้ชิดโดยมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยครอบครัวข่าวสารของเราคุณสำราญฉัตรโทค่ะรองกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามพร้อมด้วยทีมสกายรีพอร์ตครอบครัวข่าวสามก็เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็ต้อนรับกันถึงที่โรงพยาบาลกันเลยนะคะหลังจากการเดินทางกลับมาถึงเมื่อวานนี้ โรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้เตรียมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะที่ห้องปลอดเชื้อค่ะจะมีศัลยแพทย์ดูแลคนไข้แผลที่เกิดจากไฟไหม้อย่างใกล้ชิดนะคะมีอายุรแพทย์ดูแลเกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อเนื่องจากว่าคนไข้มีภาวะอ่อนแอเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสโลหิตแล้วก็มีแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งเพื่อดูแลรักษาในส่วนของการป้องกันผิวหนังที่ผิดรูปนะคะเพราะว่าตัวกัปตันเองก็มีไฟไหม้ไปหลายจุดทีมแพทย์เนี่ยคาดการณ์ว่าภายหลังจากที่กัปตันออกจากห้องปลอดเชื้อแล้วคงจะต้องดูอาการกันที่โรงพยาบาลกันสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนที่จะส่งท่านกลับไปพักฟื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตามความประสงค์ของตัวผู้ป่วยและครอบครัวนะคะ
ล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่เข้าตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับคุณหมอภัครพงศ์วัฒนโอฬารศัลยแพทย์ศัลยกรรมผ่าตัดผ่านกล้องได้เอ็กซเรย์ และก็ตรวจร่างกายของกัปตันชัชวาลแท่นทองอย่างละเอียด พบว่ากัปตันชัชวาลมีแผลไฟไหม้ระดับสามนะครับซึ่งถือเป็นแผลไฟไหม้ระดับลึกพอสมควร และมีอาการติดเชื้อร่วมด้วยตั้งแต่บริเวณต้นขาทั้งสองข้างรวมถึงช่องท้องส่วนล่าง แผ่นหลังส่วนกลางและข้อเท้าทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดจากนี้เป็นต้นไป นอกจากนี้ผลการเอ็กซเรย์ยังพบว่ากระดูกซี่โครงหักทั้งด้านซ้ายและด้านขวา รวมแล้วหลายซี่ด้วยกัน ซึ่งจะมีผลต่อการหายใจของกัปตันชัชวาล แต่เคราะห์ยังดีนะครับภายในไม่มีกระดูกหักไปกระทบอวัยวะสำคัญ แต่ทั้งหมดนี้จะเห็นนะครับว่ากัปตันชัชวาลท่านกระดูกเหล็กจริงๆจิตใจท่านสุดยอดนะครับทั้งที่อาการบาดเจ็บค่อนข้างจะหนักจริงๆ
ค่ะ สาหัสค่ะ
คุณหมอภัครพงศ์ประเมินภาพรวมอาการนะครับว่ายังต้องถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤต แต่ก็ยังมีสัญญาณที่ดีว่าความดันและชีพจรยังคงที่ จากนี้ไปต้องประเมินผลเป็นระยะโดยเฉพาะการรักษาแผลไฟไหม้ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งเกิดการติดเชื้อเนี่ยนะครับโดยจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสามด้านด้านที่หนึ่งก็คือศัลยกรรมตกแต่งจะดูเรื่องบาดแผล
ค่ะ
หมอด้านโรคติดเชื้อ
โรคติดต่อค่ะ
นะฮะและแพทย์ด้านเวชบำบัดวิกฤตทั้งหมดนี้จะมาช่วยดูแลกัปตันของเราอย่างใกล้ชิด ขั้นตอนจากนี้เป็นต้นไปเบื้องต้นทราบนะครับว่าจะมีการผ่าตัดเลาะเอาเนื้อที่ตายออกและก็รักษาตามอาการ จึงยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่ายังจะต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อไปอีกนานแค่ไหนอย่างไร แต่โรงพยาบาลก็จะดูแลกัปตันอย่างดีที่สุดเนี่ยนะครับฟังเสียงคุณหมอดูครับ
มี ภาวะของแผลไฟไหม้ระดับสามนะครับ ซึ่งก็มี เป็นเป็นไฟไหม้ระดับลึกนะครับ และมีการติดเชื้อร่วมด้วยนะครับ ในด้านอื่นก็จะมีเรื่องของ กระดูกซี่โครงหักสองข้างนะครับ มีหลายซี่นะครับ ส่วนในภาพรวมตอนนี้อาการก็ยังอยู่ใน ขั้นที่ถือว่าวิกฤตอยู่นะครับ แต่ความดันชีพจรทั่วไปก็คงที่ดีนะครับ เราคงต้องประเมินเป็นระยะนะครับ ในเรื่องของแผลไฟไหม้ระดับลึก แล้วก็การติดเชื้อนะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องอาจต้องจำเป็นต้องเข้าห้องผ่าตัดเพื่อไปทำการ ตัดเลาะเนื้อตายออกนะครับ ในการดูแลแผลนะครับ ช่วงช่วงนี้ก็อยู่ในห้องปลอดเชื้อเป็นห้อง positive pressure นะครับ แต่ว่าระยะเวลาอาจจะต้องประเมินกันเป็นระยะนะครับ ยังบอกไม่ได้ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้
โอ้โหกัปตัน
สุดยอดจริงๆค่ะ
สุดยอดจริงๆนั่นแปลว่ากระดูกซี่โครงที่หักเนี่ยนะฮะ
แล้วยังเดินต่อมาได้ตั้งสิบวันสิบเอ็ดวันใช่ไหมคะ
สิบเอ็ดวัน แล้วก็แผลไฟไหม้ด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ แหมจิตใจท่านสุดยอดจริง
ค่ะ
ๆก่อนเดินทางกลับมาประเทศไทยนะครับกัปตันชัชวาลแท่นทองได้เปิดใจกับทีมข่าวครอบครัวข่าวสามนะครับคุณฐปณีเอดศรีชัย ถึงวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุ จุดสำคัญก็คือสภาพอากาศปิดกระทันหันจนไม่สามารถบินต่อได้ จึงพยายามที่จะประคองเครื่องลดความเร็ว แล้วหางเฮลิคอปเตอร์ก็ไปฟันกับต้นไม้ซึ่งเป็นการตัดสินใจในเสี้ยววินาที ที่จำเป็นต้องวางเครื่องลงบนยอดไม้ เพื่อช่วยผู้โดยสารให้ออกจากเครื่อง
ค่ะ
กัปตันชัชวาลบอกนะครับว่า ยี่สิบเจ็ด กันยายนซึ่งเป็นวันที่เฮลิคอปเตอร์หายไป สภาพอากาศวันนั้นเนี่ยเปิดนะครับหลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาสภาพอากาศปิดจนไม่สามารถทำการบิน เพราะฉะนั้นเมื่ออากาศเปิด ก็ตัดสินใจร่วมวางแผนกับทีมกู้ภัยเพื่อจะตัดสินใจขึ้นบิน เพราะจำเป็นต้องนำเสบียงอาหารไปให้กับทีมกู้ภัยที่รออยู่ด้านใน คืออากาศมันปิดมาหลายวันเมื่ออากาศเปิดก็ต้องรีบตัดสินใจขนเสบียงเข้าไปช่วย ทีมกู้ภัยที่รออยู่ด้านใน จุดที่จะให้ไปไปส่งเสบียงในวันนั้นกัปตันชัชวาลบอกว่าเคยบินไปแล้ว สองถึงสาม ครั้ง ปรากฏว่ากัปตันบอกนะครับว่าเมื่อทำการบินประมาณครึ่งทางในระดับความสูง เจ็ดพันแปดร้อย ฟุต สภาพอากาศก็ปิดบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นอย่างฉับพลันนะครับ การไปต่อเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงมาก จึงตัดสินใจร่วมกับผู้นำทาง ว่าจำเป็นต้องยกเลิกภารกิจ แล้วหันเครื่องกลับทันที แต่เมื่อตีวงเลี้ยวกลับก็มาเจอกับสภาพอากาศด้านหลังเครื่องก็ปิดเช่นเดียวกัน แปลว่าอะไรครับท่านผู้ชมผมเคยบินอยู่กับกัปตันก็เคยอธิบายเป็นความรู้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้ามองไม่เห็นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงอากาศปิดแปลว่ามันไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ไปข้างหน้านิดเดียวอาจจะกลายเป็นภูเขาหรือหน้าผา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ซ้ายขวาก็เช่นเดียวกันถ้าอากาศมันปิดกระทันหันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าอากาศปิดกระทันหัน ยกเลิกภารกิจที่จะไปต่อเพราะมองไม่เห็นละ พอตีวงเลี้ยวกลับก็เจอกับอากาศด้านหลังเครื่องก็ปิด กัปตันบอกวินาทีนั้นประเมินว่าถ้าบินต่อจะมีทางเลือกสองทางก็คือตายหรือไม่ตาย
ค่ะ
เพราะเครื่องมีโอกาสชนกับภูเขา ก็เลยตัดสินใจณเวลานั้น บังคับเครื่องให้มีความเร็วน้อยที่สุด คือชะลอความเร็วให้น้อยที่สุดเนี่ยนะฮะ เพื่อจะลดแรงปะทะถ้าเกิดการชนขึ้น
อืม
ช่วงเวลานั้นกัปตันบอกนะครับว่าบินอยู่ในเมฆหนาซึ่งมองอะไรไม่เห็นเลย ประคองเครื่องได้สักพักก็ได้ยินเสียงใบพัดฟันกับต้นไม้
ค่ะ
แปลว่าขนาดใบพัดฟันกับต้นไม้นี่ยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เครื่องเกิดอาการทรุด วินาทีนั้นตัดสินใจจับเครื่องวางในลักษณะเหมือนลงตามปกติ แต่ครั้งนี้เป็นการวางเครื่องบนยอดไม้ การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีแบบนั้นก็เพื่อจะลดแรงปะทะที่อาจจะเกิดขึ้น หวังว่าจะเกิดความสูญเสียน้อยที่สุดและทำให้ทุกคนสามารถออกจากเครื่องได้อย่างปลอดภัย ฟังเสียงดูนะครับ
ค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่สภาพอากาศเปิด ซึ่งเราเตรียมตัว นักบิน เราเตรียมตัวของเราทุกวันเช้าไปเช้าไปเย็นกลับ เสร็จแล้ววันนั้นเอาสองเครื่องเนี่ยเช้าเราก็ไปกันได้ก่อน เข้าไปกันได้ก่อนแล้ว เสร็จแล้วก็ไปติดสภาพอยู่ข้างบนสุด เสร็จแล้วก็ อนุญาตให้เราขึ้นได้ไปจุดที่ต่ำที่สุด ซึ่งเราก็เคยไปมาแล้ว ไปมาสองครั้งสามครั้งแล้ว เราก็ไปก็เข้าไปตามปกติเพื่อจะเอาเสบียงอาหารอะไรไปส่งเขาตามปกติ พอเราขึ้นไปไปได้สัก ครึ่งทาง ครึ่งทางเราขึ้นไป เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพันแปดร้อย สภาพอากาศก็โอเคพอขึ้นไปยิ่งสูงเรายิ่งเห็นเอ้ยไม่ไหวแล้วข้างหน้า ไม่ไหวแล้วข้างหน้าเราก็ตัดสินใจกลับ เพราะว่าในในในแผนการบินเนี่ยเราบอกกันแล้วว่า คุณไปผมไปนะ you go I go go you go I no go no go I no go you go no go ทุกคนก็เห็นกันก็โอเคไปไปตามนี้ไปไปเสร็จ จนกระทั่งเห็นบอกเอ้ย I no go อ่า navigator ก็บอกโอ้ I no go โอเค งั้น
ถูก
I U turn I U turn U turn ก็ขอ let down let down let down ในระหว่าง let down ก็คือเราก็พยายามตีวง นะก็ ดีที่สุดของเครื่องนี้ก็คือเราตีวงซ้ายลง พอเราตีวงซ้ายกลับมาอีกทีหันมาข้างหลังโดนลุมแล้วข้างหลังปิดอีก ข้างหลังปิดอีก พอข้างหลังปิดอีกไอ้จุดเนี้ยเอายังไง ในใจเราเหลืออยู่ว่าเอายังไง ไปข้างหน้า ไปข้างหน้ามีทางเลือกสองทางคือ ตายกับไม่ตาย ไม่ใช่ไม่ใช่วิสัยผม ผมเอาไม่ตายคือผมไม่ไป ขออยู่ตรงนี้ ขออยู่ตรงนี้ก็ค่อยๆบังคับเครื่องให้มีความเร็วน้อยที่สุด เพื่อไม่ไปละ ขออยู่ตรงนี้ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง ทีนี้มันที่ความสูงมันสูงเกินกลับมาอีกทีฟุบลงมาเข้ามาอยู่ในเมฆอยู่ในเมฆเสร็จ อยู่เมฆเสร็จมันเอ้ย เสียงรู้แล้วใบพัดฟันเป๊ะ เฮ้ยพอใบพัดฟันเสร็จเครื่องมันก็ทรุด พอทรุด กัปตันก็จับเครื่องย่อเลยจับเครื่อง hop วางเลย จับเครื่อง hop เลย hop เลย hop แล้วก็วาง
อืม
ไม่ใช่ว่า hop มันวางของมันเองอัตโนมัติอะไรของมันกันแล้วแต่
ค่ะ
คือไม่ให้เครื่องมีความเร็วเพื่อจะที่ที่จะไม่ให้มันไปปะทะหรือเกิดความ
อืม
กระแทกกระทั้นทำให้เกิดความสูญเสียเสียหายเกิดการบาดเจ็บล้มตายอะไร
ค่ะ อืม
ก็ลงมาก็โอเคเป็นด้วยความสมปรารถนาคือเครื่องไม่ได้คือทุกคนไม่เป็นอะไร
ค่ะ
เครื่องก็
ค่อย ๆ ลง
อ่าก็ค่อยๆลงมาอยู่ในอยู่ในต้นไม้อยู่ก็มาติดต้นไม้อะไรอยู่อะไร
ค่ะ แล้วเราออกกันมา
ก็เลยเห็น
ครูก็ให้ทุกคนได้ออกจากเครื่องปลอดภัย
ก็ออกมาหมดอ่ะทุกคนออกไปกันหมด ยัง happy โอ้ย
คือ คือ
save เรา save save life
อืม
ทุกคนโอเคไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหาทุกคนก็โอเค
ค่ะ
happy
ค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ ณ เวลานั้น คือการตัดสินใจที่ดีที่สุด คือการค่อย
ครับ
ๆ เอาเครื่องลง
ลงให้ ให้ ให้บอบช้ำน้อยที่สุด
ค่ะ นั้น
เครื่องเขาก็เขาก็ค่อยๆดับของเขาเองปี เครื่องยนต์เขาดับของเขาเองอะไรต่ออะไรเขาก็ไปไปตามปกติของเขา
อืม
ไฟก็ลามเลียงเขาไปโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
อือฮึ
ไปจนมอด
ค่ะ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นหลังจากเรานำเครื่องลงจอดแล้ว
จอดแล้วหลังหลังจากที่เราออกมาจากเครื่องหนีมาจากเครื่องซึ่งไม่ได้เกิดอันตรายจากเครื่องแน่นอน
อืม
คือเครื่องไม่ได้ระเบิดขึ้นฉับพลันทันใดอย่างที่ว่าเป็นการตัดสินใจในวินาทีอย่างที่ผู้ชมได้ฟังกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือนาทีนั้นความเสี่ยงก็คือ เมื่อปิดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ไปต่อก็อาจจะตายหรืออาจจะไม่ตาย ไม่ใช่วิสัยนะครับเพราะฉะนั้น ชะลอความเร็ว แล้วก็ลง โดยที่ให้เครื่องเนี่ยช้าที่สุดเนี่ยนะครับ ซึ่งเราจะฟังเราได้ฟังแล้วคงจะเห็นเนี่ยนะครับว่าทำดีที่สุด อย่างไรด้วยประสบการณ์ของกัปตันชัชวาลแท่นทอง
ค่ะ
แล้วก็แปลว่ากัปตันเองซึ่งวันนี้ที่ตรวจอาการออกมา บาดเจ็บพอสมควร ก็คงจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นเนี่ยนะครับเช่นเดียวกับกรณีของกัปตันอองเมียตู ซึ่งก็บาดเจ็บที่ดวงตาแล้วก็ที่หลัง
ค่ะ
มีชเวยินทอกีซึ่งแข็งแรงและดูเหมือนจะไม่บาดเจ็บเลยใช่ได้ซ้ำไปเนี่ยนะครับ ที่ออกมาพบกับผู้ทีมกู้ภัยที่หมู่บ้านลาซา จนกระทั่งกลับไปช่วยกัปตันชัชวาล แต่น่าเสียดายที่กลับไปช่วยกัปตันอองเมียตูไม่ทันเนี่ยนะครับ